ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ วันนี้ Knox Thai Heart นะฮะ ช่องนี้ก็มีอะไรอร่อยๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ จะทำ โป๊ะแตกสไตล์ Thai Heart ให้ทุกท่าน ได้ ชมกันนะครับ เป็นอาหารแนะนำนะครับ ในนี้ก็มี กุ้งปลาหมึก และหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ นะฮะแล้วก็ยังมี ปลานะครับ ใส่ปลาเนื้อปลาก็ได้นะฮะ เนื้อปลาถ้าเกิดท่านหา ปลา ช่อนปลาอะไรไม่ได้นะครับ เรา
ฉันโทรไปหาเธอทำไมเธอถึงไม่รับสาย
ก็แนะนำให้ใส่ปลาโซลนะฮะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำมานะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
หรือว่า
ห้อง
เอาปลาที่ท่านอยากทานแล้วกัน นะแต่ร้านนี้
เย็นนี้เจอกันฉันหน่อย
เราใช้ ปลาดุกนะครับหรือว่า
ฉันมีเรื่องอยากคุยกับ
ถ้าเกิดเราไม่มีปลาดุก
มีอะไรเหรอคะ
นะครับเราก็ จะใส่ปลาทิลาเปีย
ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์ครอบครัวฉัน ก็แค่เรื่องที่อยู่ในครอบครัวเท่านั้นแหละ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
ใกล้จะสุกแล้วนะครับอันนี้
ความ ใจด้วยนะคะ
บางคนชอบใส่ปลาสวายก็ได้นะครับปลาสวายก็อร่อย
ต้องฉันมาก่อน
นะฮะเนื้อก็จะนุ่ม นะฮะพอ
เคนบอกว่าจะมา
เอามาทำอย่างนี้เราก็จะไม่เหม็นคาวหรอกครับ
ลงมาที่ก่อนค่ะ
นะฮะ น่าทานเลยอันนี้นะครับ
ได้ค่ะ
เราก็เตรียมจานแล้วเราก็ใส่ straw mushroom เข้าไปก่อนนะครับ
ว่า ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ
ควันขโมงโอ้โหหอมกรุ่นนะฮะ
แล้ว
น่าทานครับ
ฉัน
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเผ็ดนะครับ ลูกค้าสั่งไม่เผ็ดก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วแต่ถ้าเกิดสั่งเผ็ดเราก็ มีพริกที่เราโขลกเตรียมเอาไว้แล้ว นะครับ ก็จะมีขิงด้วยนะครับอันนี้ เพื่อสุขภาพนะครับ สวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดแต่งด้วย นะต้นหอมที่เราสับเตรียมไว้ นะฮะโอ้โหละครก็ยังมันอยู่นะครับข้างนู้นเรามี iPad ดู นะฮะใส่หอมมาแล้ว ควันนี่ น้ำลายสอฟูมแตกเต็มปากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ลูกค้า นะครับเราก็ทำกินเองด้วยให้ลูกค้าด้วยนะฮะ อันนั้นเตรียมอีกอันหนึ่งไว้ทานกินเอง นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ได้2เมนูเลยนะฮะ ถ้าเกิดทานไม่หมดก็เก็บไว้ได้ครับ โอเคครับทุกท่าน สวัสดีครับ